ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะลาวพัฒนามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องมื้อสันวันดีมื้อนี้เป็นมื้อลาว สิได้แจกเงิน ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนให้ได้กันทั่วหน้าทั่วตาพี่น้องนะครับเนาะสองทุ่มครึ่งพี่น้องสิดูจักกันทันทีเนาะว่าไผมีรายชื่อได้รับเงินจาก รัฐบาลลาวพี่น้องนะครับผม พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของ ปู่สอนพี่น้องนะครับ แนวทางปู่สอนกับบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นกับพ่อใส่ได้พ่อนารุ่นนาชมนาลงทุนกันพี่น้องนะครับ ลงทุนนาล่องคือกันพี่น้องนาเอาไปใส่คือกัน นะครับ พี่น้องผู้ใดเป็น เอฟ ซี ติดตามปู่สอนก็คงสิรู้ดีแนวทางของเพิ่น เป็นจังใด เข้าหลุดมากน้อยซ้ำใดพี่น้องนะครับคงสิรู้กันดี จากงวดเขาเทื่อนึงหรือว่าเขาติดติดกันบ่หรือว่าห่างๆพี่น้องก็พี่น้องก็คงสิรู้ดีเนาะ ประวัติมันก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ประวัติไผประวัติมันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเคยติดตามพี่น้องก็คงสิรู้ดีคือกันละทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องถ้าติดตามก็สิรู้ถ้าผู้ใดบ่ติดตามซะเลยก็คงบ่รู้พี่น้อง นะครับวันที่สองพี่น้องมาเบิ่งกัน วันที่สอง วันที่สองพี่น้องวันที่สองตุลาเด้อเดือนใหม่พี่น้องนะครับ วันที่สองตุลานะครับวันที่สองตุลาคมเนาะ ตุลาคม เนาะ สองห้า หก เจ็ดพี่น้องนะครับ วันที่สองตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดีเนาะ ลาวพัฒนา เออลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนเด้อ นะครับ ประท่านโทษขออภัยพูดผิดไปเว้าผิดไปก็กธรรมดาไม่กับผิดบ้างถือบ้างพี่น้อง นะครับปู่สอน นะครับ ปู่สอนพี่น้องนะครับ ของปู่สอนพี่น้องลาวพัฒนาปู่สอน มาเบิ่งวิ่งบนล่างเพิ่นให้หยังพี่น้องวิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างอะไรปู่สอนพี่น้องเดี๋ยวก็มาเบิ่งมาชมมาพิจารณากันว่าปู่สอนวิ่งบนล่างอะไรพี่น้องนะครับปู่สอนวิ่งบนล่างคือ ศูนย์ กับเจ็ดพี่น้องนะครับศูนย์กับเจ็ดของปู่สอนได้พี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอนให้มาแล้วพี่น้อง ศูนย์ กับเจ็ด นะครับ ศูนย์กับเจ็ดเด้อพี่น้องปู่สอนให้มาแล้วศูนย์กับเจ็ดนะครับ มาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปู่สอนเพิ่นสิจับคู่ให้ตัวใดพี่น้องนะครับปู่สอนจะจับคู่ให้ตัวไหนพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปพิจารณาพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่าปู่สอนเพิ่นสิให้หยังนะครับ ปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอนจะให้อะไรพี่น้อง จับคู่เน้นๆเลยนะครับมาดูพี่น้อง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามพี่น้อง ศูนย์สี่ นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นพี่น้องพี่น้องก็คงสิรู้จักดีทราบดีเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทางของเพิ่นเป็นแบบใดลักษณะใดเนาะเข้าหรือหลุด เนาะพี่น้องเนาะแนวทางเพิ่นเด็ดบ่เด่นบ่เคยเข้าบ่เคยหลุดบ่พี่น้องเคยเข้าเคยหลุดพี่น้องนะครับเนาะแต่สิเข้าดูเข้าบ่ดู แม่นหรือคมก็พอใช้ได้พี่น้องนะครับพอใช้ได้สำหรับหาปูที่พอใจเดียวมานำเสนอเนาะพี่น้องเนาะใช้ได้เบิด นะพี่น้อง นะครับมาเบิ่งชุดที่สองของปูเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้อีหยัง นะครับพี่น้องจะได้รู้ได้ทราบกัน พี่น้องมักค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดใดสม่ำเสมอพี่น้องนะครับปู่สอน ชุดที่สองปู่สอนคืออะไรเนาะ เจ็ด หนึ่งพี่น้อง นะครับ เจ็ด สองพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอาหัวไปยัง มาตามมาเจ็ดสามพี่น้องนะครับ เจ็ด สี่พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางพี่น้องนี่คือแนวทางปู่สอนพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางปู่สอนเด้อ นะครับคือแนวทางปู่สอนพี่น้องจัดให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือแนวทางปู่สอนเด้อพี่น้องนะครับแนวทางปู่สอน นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้สม่ำเสมอพี่น้อง มีทางเขาได้หลุดได้พี่น้องพลาดได้เบิดพี่น้องนะครับ วันที่สองตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนากับปู่สอนพี่น้อง วิ่งบนล่างศูนย์กับเจ็ดพี่น้องนะครับจับคู่ให้กับศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่พี่น้องนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามและเจ็ดสี่พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่สอนไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นหลายๆให้กำลังใจเพิ่นหนักๆแน่นๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิได้มีกำลังใจ เอาแนวทาง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมได้พิจารณาตามๆกันพี่น้องนะครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วล่ะพี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกับปู่สอนใหม่พี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ